ข่าวดี พายุคัลแมกีสลายตัว ฝนเริ่มออกจากไทย เช็คสภาพอากาศวันนี้ 9 ถึง 14
ทดสอบ ทดสอบ เช็ค
เช็คสภาพอากาศวันนี้ 9 ถึง 14 พฤศจิกายน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากคลิปนี้สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่วันนี้ 9 ถึง 14 พฤศจิกายน ในวันนี้ 9 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ส่วนบริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และบริเวณอ่าวไทย ยังคงมีกำลังปานกลาง ส่วนในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงของพายุคัลแมกีได้เคลื่อนออกจากไทยได้เข้าปกคลุมบริเวณเมียนมา ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ เนื่องจากยังคงมีลมตะวันตกพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และบริเวณอ่าวไทย หลังจากนั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะพัดแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทางทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิปรับลดลง กับมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลและก็ทางด้านภาคตะวันออกอุณหภูมิจะปรับลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบน และบริเวณภาคใต้ตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ